โอ้โหกระเด็น สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ ณ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังมาส่งน้องฮอตพอตไปโรงเรียน วันนี้เป็น อีกวันหนึ่งนะคะที่น้องฮอตพอตมาโรงเรียนก็ มาส่งประมาณช่วงเข้าเรียนเก้าโมงนะคะ แล้วก็เลิกเที่ยงเนาะ ก็วันละสามชั่วโมง ก็ถือว่าโอเคอยู่ เขาเรียกว่าเป็น pre-school นะคะ ก็คือเตรียมเข้าโรงเรียนอนุบาลนะคะ อันนี้ก็ให้กินพิซซ่าในรถไปเลยค่ะ เพิ่งตื่นหิว โอเค เดี๋ยวบัมก็จะเตรียมเข้าไปส่งน้องในโรงเรียนนะคะ แล้วก็ แบมอาจจะไปเดินตลาดนัด หรือว่าไปเดินออกกำลังกายนะคะ พอดีใส่ชุดออกกำลังกายมา แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะไปที่ไหน เพราะเมื่อวานไปนวดมานะคะ แล้วก็ขากับหลังกำลังฮีลนะคะ ก็เลยไม่อยากให้ระบมไปมากกว่านี้ เดี๋ยวรอดูว่าหลังจากนี้แบมไปทำอะไรต่อนะคะ วันนี้ยังไม่มีแผนเนาะก็พยายามทำตัวให้ว่าง ใครมาหยิบมาจับเราก็ไป โอเค เจอกันตอนไปส่งน้องเข้าโรงเรียนค่ะ สอนเข้าเรียนค่ะ กลับมาแอบงีบที่บ้านนะคะ ได้ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็ตอนนี้นะคะกำลังจะออกไปรับน้องฮอตพอต ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะ แบมจะออกไปก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เผื่อรถติดเผื่ออะไรนะคะ น้องจะได้ไม่รอนานเนาะ แล้วเดี๋ยวแบมก็จะไปนั่งรอน้องที่หน้าห้องนะคะเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้แดดแรงมากค่ะ แบม วันนี้แบมมี inner ในการแต่งตัวพิเศษก็คือแบบ มาทาแป้งแต่งหน้าแล้วก็แต่งตัวนะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวแบมจะขับรถไปรับน้องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูว่าวันนี้แบมสามารถพาน้องทำอะไรได้บ้างนะคะ แบมจะต้องทำความสะอาดบ้าน เพราะว่าแอบไปงีบมาคุณสามีไปทำงานแล้วนะ ก็ โอเค ไปเจอกันที่โรงเรียนน้องกันเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้แบมมาถึงโรงเรียนของน้องฮอตพอตแล้วนะคะ เดี๋ยวแบมก็จะเข้าไปรับน้องข้างในโรงเรียนนะคะ ก็ตอนนี้เหลือเวลาประมาณสิบนาทีเนาะ แบมก็จะเดินเข้าไปรับน้องเลย ตอนนี้ก็คงมีผู้ปกครองมาเยอะแล้ว เพราะที่จอดรถค่อนข้างจะเต็มแล้วนะคะเพื่อนๆ โอเค แบมพยายามที่จะมาก่อนเวลานะคะ เพราะว่าที่จอดรถค่อนข้างจะหายากนิดนึง แล้วก็วุ่นวายเนาะ เดี๋ยวแบมไปรับลูกก่อนนะคะ แบมชงกาแฟมาทานเอง สดชื่น <laughs> ทายสิใครเอ่ย อ๋อ Are you have fun at the school?
Yeah.
สนุกไหม โอ้ว้าว ได้สติกเกอร์มาด้วย Let's go. ต่อไปเราจะไปที่ Starbucks กันค่ะ น้องเขาพอจะกินช็อกโกแลต แล้วก็แบมก็จะไปนั่งเล่นใน Starbucks ด้วยนะคะเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวเราไปกันที่ Starbucks ค่ะ แล้วก็ไปหานั่งเล่นจิบกาแฟเบาๆนะคะ ทั้งๆที่เพิ่งกินไปครับ โอเค let's go ไปกันค่ะเพื่อนๆ Starbucks เนาะ ทุกครั้งที่ตั้งกล้องขึ้นนะคะพอดก็จะแบบ <laughs> คือไม่ได้ถ่ายรูปนะ แต่ว่านั่นแหละคือถ้าแอคแอคนางที่แบบว่า
Mommy,
yes
don't.
oh sorry รอสั่ง Starbucks นะคะ ตอนแรกว่าจะเข้าไปนั่งทานข้างใน แต่ว่าลืมไปว่าตอนนี้เป็นพักกลางวันนะคะ คนเยอะมาก ก็เลยเดี๋ยวจะสั่งเป็น pop cake ให้ Hot Pot แล้วก็เดี๋ยวไปเดินเล่นที่ ninety-nine cent นะคะ เพื่อที่ว่าจะไปซื้อของตกแต่งวันฮาโลวีน
Here's this for you.
Thank you.
All right, I have the chocolate cake pop, and then I ran out of the owl, but would you like three <laughs> other ones instead? I have two chocolate and a birthday as as a because I I ran out of the owl. Is that fine?
Yeah, that's fine. Thank you so much.
Thank you. Sorry about that.
Thank you. Give me a second. We have to go. คือเขาไม่มีนกฮูกเหลือแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่เขาให้ extra มาเป็นคำขอโทษนะคะ ก็คือเขาให้มาเพิ่มอีกหนึ่งอัน จะบอกว่าพนักงานดีงามมาก คนมาพักเที่ยงที่ Starbucks เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเซอร์ไพรส์อยู่ ว่าทำไมต้องเป็น Starbucks ที่อื่นมีตั้งเยอะ แต่ก็เราก็มา Starbucks เพราะว่าลูกอยากมากิน คนละ feel กันไง ทีนี้เราก็จะไปที่ ninety-nine cents นะคะ Holy moly เดี๋ยวจะจอดรถให้เพื่อนๆ Give me second Give me second จะขอแวะจอดรถให้เพื่อนๆดูว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ คือตอนนี้ลูกชายหิวโหยมาก นี่นะคะเพื่อนๆ ช็อกโกแลตที่เขาให้มา จริงๆเราสั่งแค่สองนะคะ ก็คืออันนี้ กับอันนี้นะเอ้ยจริงๆเดี๋ยวนะ เราสั่งมาแค่นี้นะคะเพื่อนๆ wait อ่าหนึ่งอันกับอันนี้แล้วก็หนึ่งอันอันนี้ แต่คือเขาเข้าใจผิดหรืออะไรเขาบอกว่ามันหมด เขาก็เลยให้มาเพิ่มสองลูกนะคะ ซึ่งมันเยอะมากเพื่อนๆ มันได้มาฟรีนะ คือเป็นคำขอโทษ ตอนแรกมันก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันหมด ก็ไม่เป็นไรนะ ก็เลยรับมา แต่สรุปคือ เขาบอกว่า เออ มันเป็นคำขอโทษ งงมาก คือให้มาเยอะมากค่ะ นี่ ไปนะที่นายเซ็นมานะคะเพื่อนๆก็ได้ของมานิดหน่อย มาแต่งหน้าบ้าน
No, no, no.
นะคะ เดี๋ยวจะใส่ตรงประตูแทนที่นะคะมันได้เจ้าตัวนี้มาในราคา สิบสี่ เหรียญนะคะ ก็เอาไว้ใส่ลูกอมข้างใน อันนี้อยู่มากับแบมเกือบ สิบ ปีแล้วนะคะ
This
คุณสามีซื้อมา
of me.
ช่วยเหลือเอ่อคนเม็กซิกันนะคะ เขามาขายอยู่ตรงริมข้างทาง ไม่ใช่ฮาโลวีนแต่อย่างใดแต่มันเหมาะมาก
You homie?
อือฮึอันนี้ลูกชายได้ของเล่นมาก็
Oh, you.
แค่นี้นะคะ ปกติแบมจะแต่งมากกว่านี้แต่ว่า พูดตรงๆคือไม่อยากหมดเงินกับพวกของตกแต่งแล้วเพราะเราไม่มีที่เก็บพอหมดเทศกาลก็คือเราก็ต้องทิ้งอะค่ะเพื่อนๆ นอกจากว่าอนาคตข้างหน้ามีบ้านหรืออะไรอย่างนี้ค่อยแต่ง เพราะว่ามันมีที่เก็บเนาะส่วนคนนี้ก็วุ่นวายตื่นเต้นทุกอย่าง เดี๋ยวแบมก็จะจัดบ้านเล็กๆน้อยๆทำความสะอาดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เตรียมตัดต่อคลิปนะคะ วันนี้ แต่ก็เดี๋ยวรอดูว่าทำอะไรอีกเนาะแบมก็ไม่แน่ใจ
Oh, did you
นี่
much?
ตอนแรกก็เหมือนจะง่วงนอนตอนนี้คือได้ของเล่นแล้วไม่อยากง่วง <laughs> ไม่ยอมงีบทีนี้ นี่แบมก็มีของเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็อาจจะทำส้มตำนะคะ เพราะว่าแช่ข้าวเหนียวไว้ เดี๋ยวเอาไก่ออกมาจากตู้แช่แข็งนะคะ อันนี้อันเก่า เดี๋ยวหาที่แขวนแม่ย่าซื้อให้ค่ะ เสียดายไม่อยากทิ้งเนาะ ก็มานะคะ มาเพื่อนๆค่ะ มาทำส้มตำทานกันนะคะ ก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีพวกอุปกรณ์ส้มตำผลไม้กินแก้เผ็ด แล้วก็หอยค่ะ ได้หอยมา ไม่แน่ใจเขาเรียกหอยอะไร แล้วก็ทำผัดหมี่ไว้นะคะ แต่ไม่มีต้นหอมเนาะ เดี๋ยววันนี้จะใช้เป็นน้ำปลาร้านะ อ่า นางฟ้านะคะเพื่อนๆ โอ้ยอยากกินมากตอนไปส่งลูกไปโรงเรียน แล้วนึกถึงเมื่อวานไปเที่ยวหาเพื่อนมานะคะ เขาทำ อ่า ส้มตำแต่ว่าไม่ได้กินกับเขานะเมื่อวานอิ่มมาก แบมเป็นคนไม่ทานเผ็ดนะคะ เดี๋ยวแบมจะใส่พริกแค่ เบบีใส่แค่สี่เม็ดพอนะคะ พริกเป็นพริกสดนะคะ แบมไม่ค่อยชอบทานพริกแห้งค่ะ อ่า ไม่ต้องแหลกมากนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่แบมชอบใส่ ตำไม่ค่อยเป็นหรอกนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าชอบกินก็เรียนรู้เอาเนาะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อย นะคะ แล้วก็น้ำปลาร้า เดี๋ยวนะใส่ มะนาวครึ่งลูกมะนาวนิ่มมากค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ มะนาว อืม ใส่เป็นโรด ไม่กินชูรสนะคะ เพราะแค่น้ำปลา อ่า แค่น้ำ ปลาร้าก็ชูรสเยอะมากแล้วนะคะเพื่อนๆ ใส่นิดนึงเหยาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม แล้วก็ นี่ค่ะ ได้แล้วรออะไร ได้แล้วเราต้องใส่ มะเขือเทศลงไปค่ะ อันนี้เป็นมะเขือเทศราชินีนะคะ ลูกเล็กๆ กินอร่อยมาก กิน กินสดๆ แบบว่า อ่า กินเล่นจิ้มเกลืออย่างเงี้ย โอ้ย แซ่บ อร่อยค่ะ จะบอกว่าน้ำปลาร้านางฟ้าคือหอมมาก บางทีแบมก็ผสมกินกับ น้ำปลาร้าไหมนะคะ แต่ว่านางฟ้าคือที่หนึ่งในใจ แต่นานๆมันมาที มันไม่ได้มีบ่อย น้ำปลาร้าที่นี่ขวดละหกบาทนะคะ เอ้ยหกเหรียญนะคะเพื่อนๆ ห้าเหรียญเก้าสิบเก้า ก็นั่นแหละค่ะ หกเหรียญ คุณนะ ใส่ถั่ว นี่นะคะ อันนี้ต้องสับนะคะ ถึงจะอร่อย แบมชอบสับ มีที่ขูดนะ แต่ว่าถ้าสับแล้วมันจะ มันจะมีรสชาติกรอบๆ แล้วมันได้ฟีลกว่าเพื่อนๆ อ่า นี่ นี่เพื่อนๆ จะให้ดู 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 เดี๋ยวจะใส่ขนมจีนเข้าไปด้วยค่ะ ใส่ขนมจีนไปสักขยม จริงๆเป็นเป็นตำไหมนี่นะตำปูปลาร้าแต่ว่าชอบใส่ขนมจีนตัดเผ็ด เป็นคนที่ไม่กินเผ็ดเลย พอพอกินได้แต่ว่า แบบจะให้ใส่แบบว่าสิบเม็ดอย่างเงี้ยก็ แสบท้องอะค่ะ <laughs> ไม่ไหวเสียดายของเนาะเอาเท่าที่เรากินไหว นี่นะคะ เรียบร้อยคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็นั่นแหละค่ะ ค่ะจะเทออกจากครกก่อนนะคะเพื่อนๆ โอ้โหกระเด็น เอาออกมาเสียดาย น้ำปลาร้ายิ่งไม่ใช่ถูกๆ มาค่ะมาจกส้มตำแบบรวดเร็วด้วยกันนะคะเพื่อนๆก็ ทำวิดีโอมาตั้งแต่เช้าแล้วเนาะตอนแรกก็ว่าจะหยุดละเพราะว่า <laughs> มันวุ่นวายหลายอย่างมาก แต่ก็นะทำไปแล้ว เพราะตอนแรกอะตัวเสียบไมค์อะหายสายอะสรุปไปอยู่นู่นลูกชายเอาไปเล่น สั่งใหม่ด้วยนะ มาจากใน Amazon สั่งใน Amazon แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาส่งก็เลยแบบเออไหนๆก็สั่งไปแล้วให้มันมีเอ็กซ์ตร้าละกันนี่ข้าวเหนียวค่ะเพื่อนนี่กินคนเดียวนะก็เลยไม่ต้องแชร์กับใครไม่ต้องแบบใช้ช้อนกลางสามีไม่ค่อยกินค่ะ อืม อร่อย ผัดหมี่อร่อยมาก feel เหมือนแบบว่าผัดหมี่ชมพูแต่แค่ไม่ได้ใส่อ่าน้ำสีชมพูที่เป็นน้ำเย็นตาโฟสีชมพูค่ะ อืม นี่เพื่อนๆหอย อันนี้ไม่เคยลองกันนะว่าหอยนี้อร่อยไหมปกติจะซื้อหอยลายมาแต่พอดีว่ามันไม่มีนะคะนี่ นี่ค่ะหอย จิ้ม มันต้องจิ้มกับน้ำปลาร้าไม่ได้ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม อร่อยอ่ะ จะบอกว่า อืม มันกึดกึดกึดมากมัน feel เหมือนหอยนา มันเป็นแม่ค้าขายหอยนามาก่อนนะคะเพื่อนๆก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่ามัน รสชาติเหมือนหอยนามากลูกตื่นละ Yes baby you want water You tired? I'm so sorry. Mommy make the video. You wanna come get sticky rice? Hmm? อืม พอตื่นนอนปุ๊บบอกว่าฉันเหนื่อย tired เลยลูกหนูเอ่อลูกของแบม อือจะชมฝีมือตัวเองก็จะว่าเวอร์แต่อร่อยจริงเพื่อนๆดูจากมันน้ำปลาร้าอร่อยไง น้ำปลาร้าจริงๆอ่ะน้ำปลาร้านางฟ้าเอาจริงสำหรับคนทำอะไรไม่เป็นเลยอ่ะเอาไปหมักกับอะไรก็อร่อยหมักหมูหมักไก่ของไม้ก็เหมือนกัน อร่อยนัว นี่ทำทำอันนี้ถ้าไม่ต้องเติมเลยนะ มันติดเค็ม รู้เลยว่าตัวเองกินทำเค็มไปนิดนึง โอ้โหเพื่อนๆนี่ค่ะ เอาแค่นี้พอเนาะเพื่อนๆพอหอมปากหอมคอแบมก็จะทานต่อแล้ว หลังจากนี้ก็จะตัดต่อคลิปนะคะจริงๆแบมก็จะต้องพาลูกออกไปทำกิจกรรมข้างนอกแต่ว่าคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วนะคะยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมจนมาถึงตอนจบนะตอนนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้แบมสู่ห้าร้อย subscriber นะคะเพื่อนๆวัน วันนี้แบมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ